พี่น้องมือนี้พายูริมากินของ เกาหลีธรรมะถ้าถ้าเกิดไม่มาเอ้ยถ้าเกิดมาเกาหลีแล้วไม่กินอันเนี้ยมันถึงไม่ถึงเกาหลีนะคอนเทนต์ต้องได้นะ กล้ากินไหมนี่เอา อะไรนะครับบอสต้องต้องรีบกลืนเหรอ
อืมกินเข้าไปแล้วรีบเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ต้องเคี้ยว ต้องรีบเคี้ยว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 ไม่งั้นมันจะดูด
อ๋อ อ่ะลูกจุ่มเลย
ไม่งั้นมันดูดปากเธอนะ
ปาก จิ้มกับอันนี้นะคะ
อีหลี
น้ำมันงา
นี่ไงลูกเอาเอาตรงกลางนี่
파이팅 파이팅.
เออ เออจ้ำเลย
มันจะลวกหรือเปล่า เอาถ้วยให้น้องยัง
นี่นี่นี่แรงนี่แรงเออ
นี่นี่
ไปเลยลูก
นี่ยัง
ไปเลย
รีบรีบเคี้ยวนะ
ยูรีบอกคนลุกแล้ว
เคี้ยวเร็วๆนะ
เคี้ยวเร็วเร็วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไม่งั้นมันดูดปากเลยนะ
ก็ให้มันดูดเราจะได้ฟินฟิน
โอ้ย
<laughs> นี่ไง
เป็นไงจ๊ะ ไหนพ่อกินดูสิ
อาร์ตี้มันจะกินไหมหรืออยู่ใหญ่ฮะ
พ่อทำไมเอาเล็กจัง
ใส่หลายโพด
อืม
잘 먹네.
ดูแบบ อ่ะมึงกินเดี๋ยว
พ่ออันเล็กอะ
พ่อเล็ก
มันมันดูดมันดูดตรงนี้เลย
เอาเอา เอาเลย
เออนัตตี้ต้องใหญ่ๆอย่างนั้นแหละนัตตี้
อุ้ยมันใหญ่เกิน นี่มันน่ากลัว นี่นะ
เอาวิก
너 마실 거야?
อืม
อันนี้ช้อนมา
엄 마?
อืมอืมดูไปได้ดิ
อืม
감사합니다. 여기 여기.
ต้องยกเหรอ
อืม
아니 아니 이거 이거 촬영하려고.
เนี่ยยัง
อันนี้หอย
หอย
ใครบอกซอสอันซอสดำบ่ มีเขามีโซยุเหรอกินอย่างนี้เหรอ
ไม่นี่ไง
초장.
เห็นไหมล่ะ <laughs>
ต้องไปขอ
전.
อาโซน
어 뭐야? 어.전 แก้ว
หมดแล้ว
ชนแก้ว
อุ้ย
먹게요 먹게요 먹게요.
หมดแก้ว
อือหือ
อันเราจะเนี่ยเราจะเนี่ยปะเนี่ย
아우.
คนเรากับเป็นศิลปินเนาะ เป็นศิลปินไม่ต้องมานั่งรถแท็กซี่รถ แบรนด์ส่วนตัวหรอก
อืม
หัดมานั่งรถแบบรถบัสรถเมล์ชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง
ลองเบิ่งบ่
จะให้รู้ว่าการที่มากับบอสบิ๊กต้องดูแลบอสบิ๊กนะเพราะว่าลิ้นเริ่มรัวแล้วนะ
ลิ้นใครรัว
ลิ้นน้องยูริ
ลิ้นบอสรัว
น้องยูริจะรัวได้ไงล่ะ
ยูริต้องดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่า
ยูริกินแต่น้ำเปล่า
วันนี้เราก็โอเคอยู่ แต่ว่าเราขึ้นรถอะไรนะ หนึ่งเก้าหนึ่ง
ไม่ใช่
อ๋อ
สองหกสอง
สองหกสอง
ฮะ
เลขที่ออก
ไหนๆบอสก็ดูแลมานานแล้ววันนี้ก็ดูแลบอสบิ๊กด้วยดูดีเอ้ย
เลขที่ออก
ถ้าบอสขึ้นรถขึ้นซีขึ้นรถถึงสายวะนี่
สองหกสองแมันวะ
ฮะ
สองหกสอง
ได้
สองหกสอง
ไม่ใช่รถเมล์สายแปดบ้านเรานะ
อีกสี่นาที
นี่เป็นรอรอรถเมล์ครับ
อีกสี่นาทีนะครับ เราจะไป ต่อ
รถรถเมล์มันจะเข้าช่องนี้ตลอดเลยใช่ไหม นี่ช่องรถเมล์
เขามีแอร์เหรอ
ช่องรถเมล์
เหลือสามนาทีแล้ว
เปลี่ยน feel บ้างอย่าเป็นคุณชายหลาย แม่ขวัญโอนเงินมาเร็ว
สี่นาที
จะพาไปเที่ยวเมียงดง
จะเช่ารถขับเหรอ
เขายิ่งบอกอยู่ว่า
อีพุ่น
เงินให้คนเปลี่ยนไปอหย่างพุทธเวทีลำเอียงอย่างพุทธเวที
สอง
ไม่มีหรอกเขาก็ทำตาม ยูริมานี่ก็พี่เอเป็นคนซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ไม่บาสนะ
แมน
ใช่ใช่เอาจริงซื้อให้หมดทุกคนนี่แหละ
เออ จะไปเกี่ยวอะไรกับใครได้ยังไง
แม่ขั้นนี้วะนี่
เราต้อง เราอย่าไปอิจฉาเรามีลูกเราก็ต้องรักลูกเรา ถ้าเราเป็นโรคอิจฉานะมันอันตราย หมายความว่า เห็นน้องมา ใครเป็นคนจ่าย นี่คนจ่าย
อะไร
เขามีคนจ่ายให้เขาวันหนึ่งอ่ะไม่รู้กี่คนไม่ใช่คนเดียวเพราะแล้ว มันอยู่ที่ผลงานอยู่ที่ความดึงดูดด้วยเพราะแล้วอย่าทำให้ศิลปินผิดกัน เอฟ ซี น่ะ จะไปหาโพสต์นั่นนี่นู่นอันนั้นอันนี้หลาย เรามีแรมไล่เขาเถาแล้ว
แต่
เราต้องมีสตินะ
บอก
นี่นี่
ใช่
คืนนี้มีแจ็คพอตบอก
บอกตัวเองคืนนี้ด้วยนะ
มีสติ
เออ
ต้องมีสติเพราะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
ตาย
สิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมงเช้า
ไม่ตายแล้วใครจะตัดเน็ตก็ไม่ได้เติมเน็ตมาเต็มที่
สองเครื่อง
<laughs> แล้วเด็กเกาหลียิ่งแรงนะ
เออเน็ตเกาหลียิ่งแรงนะเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นว่าขึ้นลิฟต์ในเกาหลีเนี่ยไม่ตัด
เหรอ
ใช่
ใช่ เน็ตยิ่งแรง
ในโรงแรมเมื่อกี้เนี่ยไม่ตัดนะ
จะมาแล้วจะมาแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
อืม
รถใกล้จะมาแล้ว
เรื่องข้างใต้เขามีเขามีรถไฟเหรอ
รถไฟนี่
รถไฟทางใต้นี่ไง
อืม train